เรื่องทำสำเร็จดีครับ หมอแตงบ้านราชครับ วันนี้จะพา พ่อแม่พี่น้องไปรู้จักกับต้นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่ในตำราเขาก็เขียนไว้อยู่ว่า จะ ป้องกันภูตผี พยันตรายอะไรต่างๆนี่แหละแต่ว่า ในทางการรักษายามันก็จะมีทั้งเป็นยาขับได้ด้วยขับประจำเดือนก็ได้ ทีนี้ก็ ไม่ควรใช้มากเพราะยาชนิดนี้มันอันตรายอยู่ มีคนมาถาม เข้ามาที่บ้านก็มาเจอท่อนหนึ่ง เจอท่อนนี้ ทำไม ทำไมเอาใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ทำไม ก็บอกว่าไม่ใส่ไม่ได้มันเหม็น ดมให้ดูนะครับ เหม็นเหมือนขี้เลย ยิ่งโดนน้ำยิ่งเหม็น ทีนี้ความเชื่อของคนโบราณของฝั่งเขมรเขาก็จะเอาไว้มุมบ้านสี่มุม มันก็จะไล่พวกพวกภูตผีปีศาจ ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในบ้านได้ มีไม้เหม็นก็ต้องมีไม้หอมนะครับ เที่ยวต่อไปเราจะพาไปท่านผู้ชมไปดูไม้หอมแต่เที่ยวนี้ก็ ดูไม้เหม็นไปก่อนมันเหม็นมันคือไม้อะไร ทีนี้มันก็คือ ไม้แกงขี้พะร่วง ส่วน เขาก็เอ๊ะทำยังไงถึงจะถึงจะรู้จักต้น เราก็ อืม ทำไงดี ก็เลยไป ไปดูซิไปค้นหาซิว่า ต้นไม้อะไรที่มัน อยู่ในป่าแล้วมันเหม็นๆมีไหมก็เข้าไปสำรวจ เข้าไปสำรวจ ก็ไปเจอที่ วัด มันจะอยู่ข้างข้างครัวเลย พออยู่ข้างครัวปุ๊บเนี่ย มันเหม็น แมงวันขึ้นไปตอมเต็มเลยก็ ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็โค่นทิ้ง พอโค่นทิ้งเราก็ ไปขอ ไปขอมาทำยาไว้ทำยา ทีนี้ถ้าอยากรู้จักต้นสมุนไพรชนิดนี้ จะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูครับว่า มันเป็นลักษณะรูปร่างยังไง ต้นนี้เป็นไม้ เป็นไม้มงคลก็ว่าได้ เราก็จะเอาไว้ติดบ้านติดอะไรไว้เพื่อ ไล่ภูตผีปีศาจตามตำราเนาะ แล้วก็จากประสบการณ์ในในการ รักษาคนเนี่ย ก็เคยเคยเห็นพ่อ ก็คือ อาจารย์ที่ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้พวกนี้ให้ผมเนี่ย ก็เคยได้ใช้ไม้ตัวนี้แหละ ให้เด็กที่ ร้องไห้ ทั้งคืนพอตกกลางคืนปุ๊บร้องตลอด ไม่ พ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเป็นมาตั้งหลายเดือน ทีนี้พอ ช่วงนั้นปุ๊บก็ไปออกงานอยู่ที่เมืองทองธานี พอออกงานเมืองทองปุ๊บเขาก็พาลูกเขามาหาพ่อ เราก็อยู่ในเหตุการณ์เนาะ ทีนี้พ่อก็ ใจ ใจทำเป็นพิธีกรรมเนาะ ใช้ฝ้ายผูกแขนแล้วก็มีคาถาเป่าให้ พอเป่าเสร็จปุ๊บคืนนั้น คืนนั้นเนี่ย เด็กไม่ร้องเลย ก็เอาไม้นี่แหละ หั่นไปให้แล้วก็ไปให้เขาถือไว้ ก็ไม่รู้ว่ามัน เอ่อเรื่องพวกนี้ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ เพราะเรื่องพวกนี้มันก็ทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ ทีนี้ จะพาพ่อแม่พี่น้องไปดู เพราะว่าตอนนี้ก็ได้มาต้นหนึ่งเอามาปลูกไว้ที่บ้านนี่แหละ ยังหาที่ลงไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าเอาไปลงแล้วถ้าโตขึ้นมาปุ๊บเหม็นจะทำยังไงก็ต้องได้ตัดทิ้งก็ต้องไปหาพื้นที่ที่มันเหมาะสมก่อน พอเลี้ยงไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆเท่า เนี่ยเท่าประมาณฟุตหนึ่งตอนนี้ก็โตมากแล้ว ยิ่งโตยิ่งเหม็น ไปดูกันครับ นี่ครับ มาดูรูปลักษณะใบใบก็จะเป็นหยักๆหยักเว้า ลายเส้นลายเส้นสามเส้น เหมือนเส้นถ้าไม่มีหยักปุ๊บเนี่ยแล้วก็ใบ เล็กๆมันก็จะเหมือนกับพวกกำลังเสือโคร่งแต่ตัวนี้ใบยาวแล้วก็ใบหยัก คนละอย่างนะครับ ลำต้นก็จะ สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล ก็จะมี เวลาขยายพันธุ์ก็น่าจะมีเมล็ดอยู่ ที่ต้นแล้วก็เราก็ขุดเอาต้นเล็กๆมาชำไว้ เห็นภาพกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกดกระดิ่งระฆังให้หมอแตงบ้านราชด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำผลงานดีๆต่อไป